สิบ ดาราสาวอายุน้อยแต่หน้าไม่ใช่ สำหรับสาวๆหลายๆคนแล้ว เรื่องของหน้าตาของนักแสดงนั้นมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าพวกเธอนั้นต้องดูแลหน้าตาของพวกเธออย่างดีมากๆเลยล่ะครับ แต่การดูแลหน้าตาไม่ได้ลดความดูโตของพวกเธอเลยสักนิด เราจะพาไปดูดาราสาวที่หน้าแก่เกินวัยกันครับ หน้าแก่ก่อนวัยทำไงดี ผู้หญิง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องฝีมือนั้นสุดยอดทุกๆคนครับ อันดับที่สิบ น้ำตาลทิพนารี อายุ ยี่สิบสาม ปี นักแสดงสาวที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะได้รับความสนใจจากผู้ใหญ่มากมาย สำหรับสาวน้ำตาล น้องสาวสุดสวยของนักฟุตบอลทีมชาติไทย ต้นนฤบดินทร์ที่ฝีมือการแสดงของเธอนั้นสุดยอดมากๆเลยล่ะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น แต่ดูโตมากๆเลยเนอะ อันดับที่เก้า มารีน่า สดานันท์อายุ ยี่สิบสาม ปี เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองมากๆอีกหนึ่งคน สำหรับสาวมารีน่า ด้วยความสวยแซ่บบวกกับหุ่นสูงยาวเข่าดีมากๆ เพราะเป็นน้องสาวแท้ๆของนางเอกสาวมากกี้ราศี ซึ่งทั้งคู่ต่างก็มีความสวยคนละสไตล์กัน แต่ก็พกความจัดเต็มไม่แพ้พี่สาวเลยทีเดียวออร่าความสวยพุ่งโดดเด่นตั้งแต่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี รับรองได้ว่าอนาคตต้องดังและปังไม่แพ้พี่สาวแน่ๆ อันดับที่แปด หมิวลักนาลาย อายุ ยี่สิบสี่ ปี นางเอกสาวสุดสวยที่พักหลังได้สัมผัสว่าเธอนั้นมีน้ำมีนวลขึ้นมาจากเดิมมากเลยครับ สาวหมิวก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หน้าตาของเธอนั้นดูแก่เกินวัยไปครับ แต่ความสามารถของเธอนั้นสุดยอดอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้อันดับที่เจ็ด ชิปปี้ซิริน อายุ ยี่สิบหก ปี ไม่ lucky in love แต่สาวชิปปี้ตอนนี้ก็ lucky end game ไปก่อนนะครับ หลังจากมีแววเลิกรากับนักมวยสุดหล่อ งานในวงการบันเทิง สาวชิปปี้ก็ไหลมาเทมา แถมยังสวย strong อีกด้วย สาวคนนี้อายุเพียง ยี่สิบหก ปีเท่านั้น แต่ดูโตมากเลย และมีความคิดอย่างมากเลยครับ อันดับที่หก ปันปันสุทัตตา อายุ ยี่สิบสอง ปีนักแสดงสาวหน้าหมวยมากความสามารถอย่างสาวปันปัน ก็นับได้ว่าเป็นนักแสดงสาวที่มีความสวยแซ่บมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ซึ่งตอนที่สาวปันปันเข้าวงการใหม่ๆ ก็ยังเป็นสาวหมวยลุคใสๆ ดูน่ารักสมวัย แต่พอกาลเวลาเปลี่ยนไปอะไรๆก็เปลี่ยนไปครับ ตอนนี้จึงกลายเป็นสาวสวยสุดเผ็ดร้อน พกความแซ่บขยี้ใจมาเป็นอันดับต้นๆอันดับที่ห้า มิ้นท์ชลิตา อายุ ยี่สิบหก ปี นางเอกสาวคนนี้ขอยืนยันเลยครับว่าตัวจริงของเธอนั้นสวยมากๆ สวยสะกดทุกสายตาจริงๆ สำหรับนางเอกสาวมิ้นท์ที่เธอนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้ว และอายุ ยี่สิบหก ปีแล้ว หากใครยังไม่รู้เนี่ย อาจจะคิดว่าสาวมิ้นท์อายุมากแน่นอน เพราะเธอดูโตและหน้าแก่กว่าอายุทำไงดีล่ะทีนี้ อันดับที่สี่ คิมเบอรี่ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นางเอกสาวหน้าฝรั่งอย่างสาวคิม เพราะว่าด้วยความที่เธอเป็นฝรั่งทำให้สาวคิมมีรูปร่างที่ดูใหญ่กว่าผู้หญิงไทยทั่วไป และดูโตกว่าเยอะมาก และขอชื่นชมสาวคิมในเรื่องของการมีวินัยในการลดน้ำหนักมากจริงๆ เธอสุดยอดมากเลยผู้หญิงคนนี้ อันดับที่สาม ใหม่ดาวิกา อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มาถึงนางเอกพันล้านอย่างสาวใหม่ อายุเพิ่งจะ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ด้วยการงาน การวางตัวต่างๆ ทำให้สาวใหม่นั้นดูโตมากเลยนะครับ ความสวยแซ่บยังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนรุ่นพี่ในวงการหนาวๆกันแล้วหรอครับ อันดับที่สอง แมทภีรนีย์ อายุ ยี่สิบเก้า ปี สาวแมทหน้าแก่ก่อนวัยที่ตอนนี้ก็มีละครให้ชมกันอยู่บ้างครับ หลังจากมีกระแสข่าวกับพ่อไม้เนื้อหอมจากเขาใหญ่ เลยทำให้คนติดตามข่าวของเธออยู่ตลอดเวลาจริงๆครับ แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าสาวแมทนั้น เธออายุไม่ถึง สามสิบ ปีเลยด้วยซ้ำ มาถึงอันดับหนึ่ง วี ไวโอเลต อายุ ยี่สิบห้า ปี นักร้องนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างสาววี ต้องบอกเลยว่าใครๆที่ได้ชมผลงานของเธอแล้วนั้น ต่างแน่นอนว่าไม่มีใครสงสัยแน่นอนครับ ซึ่งความสวยของเธอนั้นหลายๆคนคงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนผู้หญิงวัยผู้ใหญ่ในแวบแรกที่เห็นเธอ แต่พอได้รู้อายุก็ต่างเงิบไปตามๆกัน เพราะเธออายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเอง